ขอแนะนำวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทา สถานที่ตั้ง เลขที่ 285 หมู่ 1 ตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดยโสธร สำนักงานคณะกรรมการ การอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ คณะผู้บริหาร นายสิริชัย แท่นแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทา นายประวิทย์ ชัยรักษ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวัชรพล โคมทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางจารุณี คณาจันทร์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสุทธิสา สุคนธชาติ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ คณะครูและบุคลากร จำนวนทั้งหมด 82 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด 1,181 คน วิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทา ได้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ให้กับผู้สำเร็จการศึกษามีการดำเนินการเป็นไปตามแผนปฏิบัติงาน เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองระดับชาติ คือทักษะการติดตั้งเครื่องปรับอากาศระดับปวช และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คือทักษะงานตัวถังและสีรถยนต์ มีการดำเนินการจัดทำโครงการที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้สำเร็จการศึกษา และสถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ของผู้สำเร็จการศึกษา เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษามีการดำเนินการพัฒนาหลักสูตร ฐานสมรรถนะอย่างเป็นระบบโดยปรับปรุงรายวิชาเดิมหรือรายวิชาเพิ่มเติม มีการพัฒนาคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพ หรือฝึกอาชีพการจัดการเรียนการสอน โดยเทคนิควิธีการสอนที่หลากหลาย มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสมครูผู้สอนมีการจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการส่งเสริมพัฒนาประสบการณ์วิชาชีพ ครูอาชีวศึกษาในสถานประกอบการ มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการจัดการเรียนการสอน การดำเนินงานการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินการโครงการและพัฒนาระบบเครือข่ายแบบไร้สายภายในวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทา การพัฒนาอาคารสถานที่ห้องเรียนห้องปฏิบัติการโรงฝึกงาน การพัฒนาระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และศูนย์วิทยาบริการมีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้บูรณาการกับการทำงาน และการบริการทางวิชาชีพ โดยดำเนินโครงการอาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชน Fix It Center เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางท้องถนน ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานจริง ช่วยให้ประชาชนผู้เข้าใช้บริการประหยัดค่าใช้จ่าย สถานศึกษาส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินงานโครงการที่เกี่ยวข้อง และจัดทำนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์งานวิจัย โดยจัดทำโครงการประกวดนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ จากการดำเนินงานของวิทยาลัยเทคนิคเลิงนกทาดังกล่าว ได้สะท้อนถึงการพัฒนากำลังคนที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน และการประกอบอาชีพอิสระ สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ